คัตเตอร์นำร่องก่อนก็ได้นะครับ ลองใส่กันดูนะครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราเจาะรูระบายอากาศกันนะครับด้วยหัวแรงใช้ความร้อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะมาพาทำที่ดักกุ้งครับ พอดีหน้าบ้านเรามีแม่น้ำอยู่ก็เลยจะว่าจะไปดักกุ้งเอาไว้กินหน่อยครับเป็นกุ้งภูเขาครับ ที่ดักกุ้งของเราก็จะทำจากขวดพลาสติกครับ น้ำเปล่าที่ดื่มที่ใช้แล้วครับ มาทำเป็นที่ดักกุ้งกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันว่าทำกันยังไงครับไปครับ อุปกรณ์นะครับก็มีขวดน้ำขวดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์แล้วก็มีกรรไกรแล้วก็มีหัวแรงครับ หัวแรงนี้เราไม่มีก็ใช้ อย่างอื่นได้นะครับเช่นเอาลวดลนไฟแล้วไว้เจาะรูระบายอากาศนะครับเพื่อ เวลากุ้งของกุ้งที่ติดอยู่ติดกับดักแล้วเขาจะได้ไม่ตายนะครับมีอากาศเข้าไปนะครับ ครับอันดับแรกเดี๋ยวเราไปตัดขวดกันก่อนนะครับเดี๋ยวตัดที่คอขวดบริเวณตรงนี้ครับ นะครับ ใช้คัตเตอร์นำร่องก่อนก็ได้นะครับ เอาตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วใช้กรรไกรครับ ตามรูป ของเส้น ร่องของมันเลยนะครับ จะมีเส้นร่องขวดอยู่ครับ เรียบร้อยครับ จะได้ขวดลักษณะนี้ครับ เราจะได้ คอขวดอยู่ลักษณะนี้ครับ เอามาสวมใส่กันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตัด ให้พอดีนะครับ เราต้องตกแต่งตรงนี้ เอาให้กึ่งกลางตรงรอยแถวนี้มันจะเป็นจะเรียบๆครับเราจะไม่ให้ลงร่องเพราะว่าลงร่องเรามันจะไม่เข้าล็อกพอดีเราก็เอากรรไกรตัดออกให้กึ่งกลางพอดีครับเดี๋ยวจะ พื้นผิวเขาจะนาบกันพอดีนะครับจะเป็นระนาบเดียวกันพอดี ลองคว่ำใส่กันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดบริเวณที่เหลือออกนะครับส่วนที่เหลือนี้ออกนะครับ ก็ประมาณแนวนี้นะครับ ประมาณแนวขอบนี้นะครับ บริเวณที่เหลือ ตัดออกครับ เอาออกจากกันก็ได้นะครับ ประมาณเส้นนี้ ครับก็จะได้คอขวดลักษณะนี้ครับ ลองใส่กันดูนะครับ อาจจะได้ลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเจาะรูครับ ครับ ทำรูระบายอากาศครับ เราเอาฝานี้ออกก่อนนะครับ สวมใส่กันครับ เอาความใส่กันครับ นี่ เกือบเสร็จแล้วครับ ล็อกฝาครับผม เจาะรูเลย ครับก็จะได้ลักษณะนี้ครับ นะครับ นี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเชือกสักหน่อยเอาไปเช็คลนครับเอาไฟลนสักหน่อยครับ นะตรงนี้เชือกค่อนข้างยุ่ง นะครับ เก็บรายละเอียดสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเหลือเจาะรูระบายอากาศก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเราเจาะรูระบายอากาศกันนะครับด้วยหัวแรงใช้ความร้อนนะครับ ท่านอื่นที่ไม่มีหัวแรงก็ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับ แต่ว่าจะเจาะสัก 3-4 แถวนะครับเพราะว่า เวลากุ้ง เข้าไปในกับดักแล้วเขาจะได้ไม่ตายครับจะได้มีอากาศหายใจครับ เจาะก้นครับ โอเค ครับ โอเคนี่ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ครับเสร็จแล้วนะครับที่ดักกุ้งของเราครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ วิธีการใช้ก็เรา เอาหัวอาหารใส่เข้าไปในนี้นะครับเนี่ยครับหัวอาหารจะเป็นหัวอาหารปลาดุกหรือแล้วแต่สูตรหัวอาหารของใครนะครับ ว่ากุ้งชอบกินอะไรนะครับก็จะเอามาใส่ลงไปในนี้ครับแล้วก็เอาไป ใส่ไว้ในแม่น้ำครับที่มีสถานที่คิดว่ากุ้งอยู่นะครับ ตามโขดหินตามริมแม่น้ำครับ เขาได้กินอาหารเขาจะเข้ามาอยู่ในนะครับ เขาก็ออกไม่ได้ครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำสัก 10-20 อัน แล้วก็จะลองไปใส่กุ้งในแม่น้ำดูครับ เพื่อดักกุ้งมาไว้กินเองครับ ยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันนะครับ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆ มาฝากกันเป็นประจำนะครับ ครั้งนี้ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ